โอ้ย ไปอยู่ใดนะแม่บ้านเนาะ คือฮกแท้ละนี่นะ ข้าวของไปล้าง เอามีฮอดขี้ไก่ไปนะ นั่งทับขี้ไก่นี่ล่ะ
โอ้ย มื้อนี้คืออารมณ์เสียแท้เนาะ
อารมณ์จังใด เสียจังใด เสื้อผ้าก็บ่เก็บไปหมดนี่นะ
เฮ็ดงานมาเหนื่อยๆ ก็กินน้ำเย็นๆ ก่อนเป็นหยัง
พ่อเอ้ย เฮ็ดจังใดปะนะ
พ่อเอ้ย กินน้ำเย็นๆ ก่อน สิได้ใจเย็นๆ
แม่เนี่ย เอามา มา คือแก้วน้อยแท้ มันสิเย็นนอนบ่ล่ะ เออ ไก่ผู้ใดล่ะแม่มึง ไก่ข้างบ้านนี่บ่
ไก่ไอ้ตุ๊ก
บอกว่า เอา ขอน้ำเย็นๆ นิดจังหน่อยนะ ขอน้ำเย็นๆ นิดจังหน่อยนะ
โอ้ยเนาะ เอา กินน้ำเย็นๆ สิได้อารมณ์ดีๆ
โอ้ย ชื่นใจ ชื่นใจ โอ้ น้ำอย่างน้อยคือเย็น เป็นตาแซ่บแท้ ยันคอ ยันอันนี้ก็ไหลยันคอ ยันไส้ติ่งพุ้นเด้อ เออ ไก่ผู้ใดว่าเป็นตาเลี้ยงแท้ละ ขี้ก็ปล่อยเขา นี่ก็ปล่อยเขานี่นะ ถึงกินถึงยากในเลี้ยงเขาดีตนเขา เสื้อผ้าก็ค่อยๆ เก็บ เบิ่งมันแห้งแล้วจั่งค่อยเก็บ อุ้ย ภรรยาได้ว่าเป็นตาฮักแท้วะ ไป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  หากินข้าวเดี๋ยวก่อน หาอาบน้ำทา ไปไปไป จักบาทหน่อย